กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านหนองฟือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงสิแวะไปหาสาวเนียมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ อ่าเรา นอน ติดอูอยู่หั้นแหละเราเป็นโรค ที่ว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยมะเร็งในเม็ดเลือดขาวเนาะอ่าตามเราว่าพี่น้องเอ้ยเราก็ป่วยมาได้จัก ปีปลายๆแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อาการก็หนักลงเรื่อยๆว่าซั่นเนาะ อ่าย่างไปไสก็บ่ได้ย่างไปห้องน้ำซื่อก็สิล้มหัวกุบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียง ห้าร้อยบาทเนาะให้เอาเข้าไปให้เลาแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพอได้ ซอยเลาซื้อหื้อซื้อยาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงสิมีโอกาสแวะไปให้เลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศนำกันว่า เราสิเป็นจั่งใดแล้วบ่เตียงบ่ได้ไปหาเลาสองสามสี่มื้อเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่เตียงก็ มาฮอดอันน่ะเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ สบายดี โดยใช้อันน่ะสาวเพิ่นอยู่บ่
ไปโรงหมอสองคืน
ไปโรงหมอแล้ว อ๋อแล้วเป็นหยังน่ะ
จักว่าเป็น
โดยอ้าวอยู่พุ่นก็ได้นั่งอยู่พุ่นก็ได้แม่นั่งอยู่พุ่นก็ได้ อ่า ไปห้องหมอบ่ อืม พี่น้องเอ้ยอ่าไปนอนห้องหมอสองคืนเลยโดยสบายดีแม่ตู้ โดยบ่บ่นบก็ย่าโดยเอาขอหนีไม้เนี่ย อ่าเจอแต่แม่ตู้เพิ่นเนาะแม่แล้วก็ไปนำกันบ่
แม่น
อ่ามันเป็นจั่งใดน่ะแม่ตู้หนักขึ้นบ่
อืมบ่เพิ่นเพิ่นว่าอันเป็นอิหยังเป็น เม็ดเลือดขาว
มีเลือดขาว
โดย
อ๋อคือระบาดมื้อนั้นฮะ
แม่น
อ๋
เพิ่นว่าให้ใช้
เพิ่
อ
เลือดสามถุง
นว่าใส่เลือดสามถุงเพิ่นว่า
ใส่เลือดสามถุงพู
โดย
โอ้
จังว่าก็พากันคิดอยู่สิเฮ็ดแนวใด
โด
วะ
ยโดยโดย
บ่มีเด้มันบ่มีแล้วจำเป็นได้เอาไปแม่ก็ได้เฮ็ดได้ใด
อื ม
เอาซะมาดอกมโนหั้นแหละไปลูกเอ้ย
อื
มันเมื่อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ม
มันเมื่อยบ่ได้กินข้าวเด้
กินข้าวก็บ่ได้ กลืนน้ำก็บ่ได้
โอ
จำเป็นเอาไปเป็นไงก็มันไป้ทิ่มอยู่พุ่นแล้วว่าซั่นนะลูกเอ้ย
เป็นก็เป็นแหล้วลูกเอ้ยว่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อยแฮงเนาะ
เมื่อย
แม่น
โอ
แฮง้
โดยข้าวน้ำเราก็บ่ได้กินบ่แม่ตู้
บ่ได้กิน
อ๋อ
คือว่าไปโรงหมอคือว่ามื้อนี้ให้กินสามคำว่าซั่น
โดย
เพิ่นเว้า
โดยอ้าวขอโทษเด้อแม่ตู้นี่คือคือผู้ใดเนาะนี่
โดยอัน
อ่า
แม่มาแต่เวียงเอื้อยผู้นี้
เอื้อยของแม่นี่
อ๋อเอื้อยเจ้าโอ้หากลงมาแต่เวียง
โดย แม่น
มาแต่
อื
มาเยี่ยมหลานนี่แล้ว
เวียง
มมาเยี่ยมหลานนี่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย อ่าโต้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมหลานก็ ป่วยแบบอ่ากะทันหันเลยเนาะไปแบบไวๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปตั้งแต่มื้อใดนะแม่
ไปเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่อยู่โรงหมอแขวงบ่
โรงหมอแขวง
อาเพิ่นให้ใส่เลือดสามถุงพี่น้องเอ้ย
แม่น
เลือดก็ถุงเท่าไหร่น่ะเนาะ
โอ้
เข้าทงหา
ถุง ถุงละห้าพันบาท
หาพันบาท
ห้าพันบาทป๋อสามถุงก็หมื่นห้าพู้ ป๋อโต้
จังว่าจักสิคิดแนวใด วะ
สิเอาเงินเอาคำมาไสให้เพิ่นนะแม่เนาะ
โดยบ่มีแล้วทุกข์สิเฮ็ดได้เฮือนสิอยู่ก็บ่มี
โอ้ อื
อันเฉพาะว่าลูกหั้นนะ
ม
อันคือแม่หั้นยังว่ามีบ่อนอยู่แหน่
อืมแม่นๆเราก็อยู่กระตูบมันเนาะ
เออ ก็อยู่ตูบแนวนี้แหละ
เออ
ลูกสาวอันนี้เขาก็พู้นเฮือนเขาอยู่หนองพังให้มาเผาตูบนี่ให้
อื ม อืม
อันนั้นก็บ่มีแล้วชำอยู่นาพวกนี้ก็ได้
อื
ถ้าแต่
ม
ผัวเขามีให้มีนา
โดยก็พอได้อยู่ได้กินข้าวน้ำก็เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าอันเลากับลูกนี่ติเนาะอ๋อพี่น้องเป็นแม่ร้างลูกก็เป็นเอ่อแม่เป็นแม่กะหม้ายเนาะผัวตายปะ
แม่น โดย
อาลูกก็เป็นแม่ร้างพ่อแม่พี่น้องบัดป่วยพร้อม
โดย
โอ้ เนาะ
บ่ว่าดอกว่าได้ส่ำแม่นี่ก็ยังว่ามีบ่อนอยู่แด้เป็นได้ได้มาก็ยังมีบ่อนเมี้ยนศพแด้ลูกเอ้ย
อื ม แม่ น อื
อันนี้ติบ่มีแท้ๆนี่
ม อืม โดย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 พี่น้องเอ้ย
ทุกข์แท้ๆแต่ว่าเพิ่นให้ เพิ่น
อา
โทรมาว่าเพิ่นให้เข้าเลือดเลือดหั้นสามถุงว่าซั่น
อื ม
ถุงเท่าใดลูกเอ้ยว่าถุงหนึ่ง ห้าพันบาทป๊าดแต่ไปเอามาได้ไสแม่ว่า
ป๊า เนาะ
มันก็สิได้ปะกันตายซื่อๆหั้นแหล้ว
อืม
มันบ่มีเดะ
โดยโดย
แม่ก็บ่จักแนวสิ
เนาะถุงละแสนสองแสนกีบนี่ก็ว่าใครเนาะ
แม่นแม่น
ป๊าพี่น้องเอ้ยถุงละห้าพันบาทเลือดก็แพงอีหลี
แม่น
อืม โดยโดยโดย
จังว่าพากันคิดดูสิเฮ็ดแนวใดดีเพียงสิขายก็บ่มี
อืม
งัวตัวหนึ่งก็บ่มีควายตัวหนึ่งก็บ่มีแม่เว้า
<chuckles>
เพิ่นว่าอาศัยแต่เรือนก็เพิ่นยึดเอาแล้วก็แล้วแหละ
อืม ได้จนปัญญาซื่อๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องเอ้ย
จนแล้วลูกจักสิเฮ็ดแนวใด
อื ม ตอนนี้ก็แม่ตู้บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นบ่
บ่ได้ไปแม่หาจักสิไปนำเพียงรถรางก็บ่มี
อืม อืมบัดเลาตอนเลาไปหั้นเลาไปนำไผน่ะแม่
อันพี่น้องอันรถเขาเจ้าอยู่บ้านท่าหัวช้างมาเอานะพี่น้อง
อื
แล้วหาเขาเจ้าซื้อน้ำมันใส่แล้วเขาเจ้าพาไปส่ง
ม อ๋อ โดยโดยโดยก็พอได้เพิ่นพาไปเนาะ
โดย
อ๋อซั้นแล้วมันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้ว ยังว่าได้ได้ก็ไปก็เป็นได้ก็เป็นอยู่โรงหมอพู้นแหล้วว่ะลูกเอ้ย
อืม อื ม ก็สิตัดสินใจเอาลงเอาไปนี่มันเป็นเลาเมื่อยขึ้นกว่าเก่าบ่
เราเมื่อยเราเมื่อยเราบ่กิน
กินข้าวบ่ได้
อื
ข้าว
กินน้ำบ่ได้กลืนบ่
แต่มันเจ็บ
ม
ลงเลย
เจ็บตับเอิกนี่
อื
เจ็บนี่
ม
เฮ็ดจั่งใดวะลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
ก็ได้เงินลูกนะหั้นแหล้วพอได้ไปซื้อน้ำมันใส่รถนำเพิ่นน่ะ ลูก
เงินเราให้สองแสนมื้อนั้นฮะ
แม่น
โอ
ไปซื้อน้ำมันแล้วก็เอาใบสำมะนอกมโนไป
้
แล้วก็เอาบัตรซักหืดซักยาเพิ่นนั่นแล้ว
โดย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 
นั่นแหละไปยัง
อ๋อ
ทางเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเขาเลือดนี่ติมันตัวเลือดนี่แล้ว
อ๋อถ้ากวดซื่อๆก็ไคอยู่เนาะ
หนักกระดอกกระเดี้ย แม่น
ตัวเขาเลือดนี่มันหนักโพดเด้อพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ตัวเขาเลือดนี่ สิว่าแนวใดวะโอ้ย
โดย ล่อเป็นสองสามหมื่นเพื่อสิได้ออกมา
แม่น
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเลือดเพิ่นสิถ่ายออกเบิดเลือดนั่นเพิ่นเว้า
อ๋อสิเอาเลือดเก่าออกเบิด
สิเอาเลือดเก่าออกเบิด
เอาเบิดแล้วเอาเลือดใหม่เข้าบัดนี้
แม่น
เออโตบ่น่าบ่ง่ายปานใดเดะนี่เนาะ
โอ้ย
อืม โดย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 
พากันคิดดูเบิดปัญญาบัดนี้
อื
สิเฮ็ดจั่งใด
มพี่น้องเงินหมื่นปลายนี่มันห้าหกเจ็ดล้านเลยเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันแม่นแล้วนะลูกเอ้ย
อื ม
เงินหมื่นคือตะกี้ยังไค
แม่นแม่นแม่น ป๊าดโต เดี๋ยวนี้เงินกีบก็ขึ้นเนาะ
คำว่านางอันนี้หั้นธนุเคราะห์ก็บ่ได้เข้า
อืม
คันได้เข้าธนุเคราะห์ยังว่าเป็นคนดูคนแดงยังว่าเพิ่นให้เฮาเงินคำนะ
อื ม
อืมเก้าล้านสิบล้านก็ดีกว่าแม่เว้าหาบัดบ่ได้
อืมเข้าเข้าหยังนะแม่
เข้าธนุเคราะห์
ธนุเคราะห์ก็แบบใดนะ
แบบเงินประกันภัยเด้
อ๋อ
สมมุติว่า คันแม่นเสียชีวิตนี่ก็ ศพหนึ่งหาเพิ่นก็ให้เท่าใด
อ๋อ
สิบกว่าล้านหั้นนะ
เออเงินเงินประกันภัยนะ
แม่น
อ๋อ
มัน เข้าไปว่า สมมุติว่าคือมัน
อื ม
ตายนี่
แม่นแม่น
สมมุติว่าเพิ่นให้คือนางอันนี้ตายเขาเจ้าก็มาเก็บเก็บไปน่ะศพละ
แม่น
สามพัน
อื
สามพัน เพิ่นเก็บนะ
ม แต่ว่าเราบ่ได้เข้านำหมู่
บ่ทันได้เข้าช่วงนั้นก็มันหันแฮงเป็นแบบกะทันหันนั่นนะลูก
อื ม โดยโดย
อืม
อืม
บัดนี้บัดเจ้าเป็นในนี่แหละไปเข้าเพิ่นก็บ่เอา
อืม ต้องเข้าตอนยังหันยังแฮงเนาะ
แม่น
อ๋อ
มันเข้าช่วงหันช่วงแฮงหั่นเออ
อือๆ
บัดเฮาอั่นเสียชีวิตไปเพิ่นก็ยังได้สิบ สิบกว่าล้านนั่นนะสิบกว่าล้านก็เหลือเพื่อแล้วเฮาผู้บ่มีนะลูก
อืม อื มๆๆๆเงินประกันภัยหั้นเนาะ
แม่น
เออ
อืม
โดยโดยโดย
ลูกหยังก็บ่มีมีหยังก็บ่มีบาดนี้เอ้า ขอบ
บัดนี้ก็แฮ่งโอ้เนาะมีแต่แม่แม่เลาบ่กับกับเลาหั้นบ่อยู่โรงหมอเดี๋ยวนี้
แม่น
อืมเฝ้ากันอยู่พู้นแหล้วเนาะ
เป็นแม่ แม่น
โดยโดยพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงโอ้จักสิว่าจั่งใด อ่า คือข้าวน้ำได้ซะเลาเอามาใช้กินเนาะเลานอนอยู่พู้น
ข้าวน้ำก็ กินนี่แหละมัน
เขาไปส่ง
มีคนไปส่งบ่อ๋อ
เขาไปส่ง น้องนั่นแหละไปส่ง
อืมโดยโดยโดย
ส่งมื้อเช้าแล้วก็แล้วมื้อแลง
อืม
กินข้าวหยอกข้าวเย็นไปซั้นแหละเฮ็ดได้บ่มีเนาะ
โดย โดยโดย อาโต เอาซั้นเรามามื้อนี้ก็อ่าเอาเงินมาช่วยเลาอีกหั้นแหละเนาะ มีผู้ใหญ่อันน่ะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เลาเนาะ
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยจำนวนสองแสนกีบนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าพอได้ให้เลาอันน่ะไปตื้มหืดตื้มยาเลาเนาะ
โดย
โอ้เอามีมีแต่เราสิมอบให้แม่ตู้หั้นแหละเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
อ่าไว้ให้อันน่ะไว้ไปฝากไปให้เพิ่นแหน่เพราะว่าเพิ่นก็อยู่โรงหมอพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยอืม ขอบมกขอบใจเพิ่นผู้ฝากเงินฝากคำมาให้ก็ให้เพิ่นได้เป็นเจ้าคนนายคนให้เพิ่นสร้างลูกปุกขึ้นเด้อสัตว์ได้ก็ให้เพิ่นได้เบิ่งได้คอยพวกพวกทุกข์พวกยาก
โดย
อืมสัตว์ได้ก็ให้เพิ่นได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วอันใดก็ให้เพิ่นนั่งเพิ่นมีสร้างลูกปุกขึ้นเด้อย่าเอ้ย
โดย โดย โดยสาธุเนาะ
นี่แหละแม่ เจ้า
โดยพี่น้องเอ้ยเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่ตู้มื้อนี้
แม่นะ
แม่โดย
ยัง
ยังทันได้กินบ่อื
ยัง
ม มีหยังแนวคบแนวกินมื้อนี้เนาะ
กินเห็ด
เออเฮ็ดไปหาบ่หรือซื้อเอาบ่
เอาเห็ดก็ไปหาลูกไปหา
อืมเฮ็ดปวกบ่หรือเฮ็ดละโงกโอ้
เห็ดละโงก
ออกหลายอยู่แถวนี้ก็เนาะ
ออกลายอยู่ได้ลูกไปหาก็ได้อยู่พอได้อยู่ได้กินเห็ดละโงกเห็ดดิน
อ๋อ โดย
กินไปสั้นแล้วลูกเอ้ย
ใครกว่ายามแล้งอยู่เนาะโอ้ยามนี้ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น พอได้กินยามนี่หน่อไม้หัวมันกินไปสั้นแล้วตามภาษาบ้านนอกของนาเฮานั่นแหละ
อื ม อืมโดยโดยโดย บัดนี้อันน่ะอันทางทางอันน่ะเอื้อยเพิ่นนี่ค่าใช้จ่ายเพิ่นบอกมาแล้วบ่ว่า อันนอนคืนหนึ่งนี่เท่าใดเพิ่นให้เสียเท่าใดเนาะ
จัก
บ่ทันรู้จัก
ยังบ่ฮู้
ยังบ่จักเลย
ยังบ่ฮู้
ป๊าโต
ยังบ่ฮู้
โดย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  ก็มีแต่ว่าพังเบิ่งสรุปบัดออกพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ โตพี่น้องเอ้ย ก็หนักหน่วงอยู่เดะนี่เนาะหลายหมื่นบาทนะว่าแล้วก็เนาะแม่เนาะ
แม่น
<laughs>
อ๋อพี่น้องเอ้ยอืมต้องเปลี่ยนเลือดทั้งเบิดอืม
เปลี่ยนเลือด
มีแต่เม็ดเลือดขาวอย่างเดียวบ่เพิ่นว่า
เม็ดเลือดขาว
อย่างอื่นบ่ได้มีบ่พยาธิโรคาอย่างอื่น
บ่มี บ่มี
อ๋อ
มันรู้จัก
เพิ่นว่านะตามเพิ่นว่า
บ่
ไปกวดเพิ่นว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้
ตามเพิ่นว่าเนาะ อืมแต่ความจริงบัดนั้นมันออกมาจากใดก็ยังบ่รู้เนาะ
แม่น
อืม โดยโดย
เจ็ดมื้อผู้ตัวเพิ่นจังให้
เจ็ดมื้อ
นะจัง
เจ็ด
พุ่นใด
รู้จัก
มื้อ
แม่น
จังรู้จักว่า
กำหนดเพิ่นให้ออกนะแล้วก็
เพิ่นจังให้เพิ่นรู้เพิ่นจัง
บ่พยาธิจังรู้จักเบิดพยาธิใน
อ๋
สิรู้
กระโต
พยาธิอันน่ะ
อ จังว่าสิรู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างฮะ
แม่น
ยังบ่ได้ช่องไผเด้เดี๋ยว
อ๋อแสดงว่ายังมีอีกแล้วซั้นนี่เนาะ
จังว่าอืม
อ๋อยังบ่รู้เนาะ
แม่น
ค่าใช้จกใช้จ่ายก็ยังบ่รู้เท่าฮอด
ยังบ่รู้
เจ็ดมื้อพู้นแหละ
พู้นล่ะ
ยังบ่มีเงินบ่ทันได้ช่อง
ป๊
แนวใด
ไผ
อ
ก็แนวละบาด
ได้เงินนำลูกนี่ก็พอดีส่งไปส่งช่องไผ
อืมให้ลูก
โดย
ไปส่งแล้วมื้ออื่นก็ได้
เจ้าเจ้าช่องช่องไฟนี่เท่าเท่าใดเนาะ
จังว่าได้ส่งไผนี่
อืม
จังว่าได้แม่ก็บ่เคยจักเทื่อ
อืม
จักว่าสิหลายปานใด
โดย ก็สิสิหลายหนักเติบอยู่ดอกเนาะแต่ขนาดนี้ไล่เห็นแต่เลือดสามถุงถุงละห้าพันบาทนี่ก็มันตกละหมื่นห้า
จังว่า แม่น
นะ
แม่น
หมื่นห้าเป็นเงินกีบเดี๋ยวนี้ก็หกเจ็ดล้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
ก็รู้จักแต่ว่า นะก็รู้จักแต่ว่าใช้เลือด พยาธินี่จักมันสิมีหยังแหน่
จักพยาธิหยังแห
อืม
กระโต
น่จักมีหยัง
พยาธิจักสิมีหยังแหน่ยังบ่รู้ตอนนี้เนาะ
แม่น
หาก็รู้จักพอแต่เลือดขาว
โด ยโดยโดย บัดแม่ตู้อยู่นำไผซะตอนนี้อยู่เดี๋ยวนี้เลาไปพู้นแหละโดย
แม่ อยู่ผู้เดียวแม่ดีเด้ในเฮือน
อืมไผหาข้าวหาน้ำให้เจ้ากินเนาะ
นี่เด้นี่อยู่กับสองเฒ่าสองเอ้ยน้องนี่แล้ว
กินนำกันแม่เฒ่านี้อืม บัดนั้นยายนี่อันเลาไปคือไปอยู่เวียง
เอาอยู่น้ำลานสาวอยู่เวียง
โอ
น้ำร้านเช้าอยู่เวียง้
โดยไปแต่เฮิงแล้วบ่ยาย
เฮิงเลยได้ลูก
เห็นแหล้วตะกี้น่ะเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นอยู่ตะกี้อยู่
อื ม
บ้าน
ทงนามี
บ้านทงนามีนี้บ้านแม่อยู่หาย้าย
อื ม เจ้า
บัดนี้แหละ
ไปทะเบียนไปทงนามี
หลานละ
เจ้าเจ้าเจ้า
บาดนีละบุ้ยผู้อยู่ละล้านละอยู่เวียงเอาผัวอยู่เวียงเมื่ออยู่เวียงนำ
อื ม บัดลูกเต้าเด้ซะเนาะขอโทษเด้อ
ลูกพอไปไทยแล้วก็มาบ่ได้
ลูกกับผู้เดียว
ลูกไปไทยมาบ่ได้
แล้วมาบ่ได้
เออก็ค่าโควิดนี่แหละ
คาโควิดนี่
แม่น
โดยอืม
ก็เลยบ่ได้อยู่ใช่ละเฮือนกับปุ๊กไว้แล้วก็ป้ายคนอยู่
ก็ละว่าหลานเจ็บโซ่แล้วก็
อืมแล้วก็ไปอยู่เวียงพู้นเดี๋ยวนี้
ไปอยู่เวียง
อันหลานหลานนี่เพิ่นเพิ่นมีเวียกมีงานเฮ็ดหยังอยู่เวียงเนาะ
แล้วลงมาเยี่ยมหลาน
ผัวเพิ่นน่ะขับรถให้
อันขับรถนั่น
เจ้าของ
อ๋อโดยโดยโดย
เลยจะว่าอยากเมื่อกับพังเมืองลานนี่แหละ
อ๋อมาจอบเบิ่งยาเบิ่งหลาน
มาจอบเมือง
แม่น
อาโดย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 
ลาน มาจอบเพิ่นแล้วก็ พังเมืองเพิ่นเบาเพิ่นบางเพิ่นเลยช่วยว่าคัน
<laughs> เพิ่นดีเพิ่นไคเพิ่นจั่งกลับเนาะ
คันชุบเป็นอะไรกับกูบ่ได้กลับได้ว่า
ว่าใครก็ได้
อื
คันนักแบบกูเมื่อยนั่งน้ำรถว่าเบิดเมื่อเบิดเลย
ม โด
โอ้ยนั่งรถ
ย กลับไปกลับมาเนาะค่ารถเท่าใดแม่ตู้ลงมาแต่เวียง
ค่ารถนะ
แสนสิบ
แสนชาว
แสนซาวพู้
บาทนี้จักเล็ดน้ำมันขึ้นเนี่ยนี่จักเลยเด้อ
ป๊อลงมาแต่เฮิงแล้วเนาะ
อืมแต่ก่อนสงกรานต์
โอ้
ป๊อโธ่ เดี๋ยวนี้ยันเกือบเกือบสองแสนแล้วบ่จักเนาะน้ำมันแพง
ย่านอยู่
<laughs> พี่น้องเอ้ยป๊อ
ย่านอยู่ลูกเอ้ยเจ้าว่า
โธ่ โดยโดยอ้าวซั้นจั่งใดแม่ตู้ทั้งสองคนเราขอตัวลากลับเด้อมื้อนี้เด้อ
เลย สาโชคดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะอ่าห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ยเอ้าบัดนี้ค่ำแล้ว
ลูกอยู่ดีมีแฮง เลย
สาธุลูกคนมาช่วยเออ
กลับแล้วเด้อแม่ตู้เด้อโดย โดยโดยโดย
นี่แหละพอได้แก้ไขลูกเอ้ย
โดยพอได้ช่วยกันคนเล็กคนน้อยเนาะตู้เนาะ
ลูกให้ ลูกมีเออบ่ให้
เจ้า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 
ไปบ่ให้ผ่านผ่านอากาศแหละให้ลูกไป
อืมโดยสาธุเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เตียงมามื้อนี้ก็ บ่เจออ่าเพิ่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปโรงพยาบาลหรือว่าโรง หมอหั้นแหละตั้งแต่มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเมื่อยแรงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปอันน่ะเข้า หรือว่าเปลี่ยนเลือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นบอกว่าต้องเปลี่ยนเลือดเบิดเลยเนาะถุงหนึ่ง ห้าพันบาทตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วสามถุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินคำก็ยังบ่ได้มีจ่ายเพิ่นเนาะ ป๊าโตก็หนักหน่วงอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยแพงเดี๋ยวนี้เงินบาทก็ขึ้นเนาะอ่า สามถุงนี่ก็หมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ยหมื่นห้าพันบาทเนาะเป็นเงินกีบก็หกเจ็ดล้านได้อพี่น้องเอ้ย ทั้งครอบครัวก็บ่ได้มีหยังเนาะ แล้วก็อยู่กระตุบน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยอาศัย ปลุกตูบอยู่เนี่ยอยู่เนาะแล้วก็อยู่กับแม่แล้วก็แม่ก็ อ่าเป็นแม่หม้ายเนาะผัวตายป้าลาวปัดโตเราเองก็เป็นแม่ฮ้างปัดป่วยซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็หนักหน่วงอยู่ชีวิตเราก็เนาะ อ้าวมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินให้บ่เตียงอ่าจำนวนห้าร้อยบาทบ่เตียงเอามามอบให้เราในมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่างน้อยก็พอได้ซอยสู้เราค่าหืดค่ายาเล็กๆน้อยๆก็เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะซอยกันคนละเล็กคนละน้อยพ่อแม่พี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามมาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ทุกคนเนาะ